โดยพื้นฐานเนี่ย
ฮะ
มันสำปะหลังเราตั้งแต่ตั้งแต่ผมค้ามาเนี่ยมัน
ครับ
ผมไม่เหลือเราไม่พอกับความต้องการตลาด
อืม
และความที่ตลาดมันมีความหลากหลายมีความยืดหยุ่นการเก็บเกี่ยวเนี่ย
อ่า ครับ อืม
มันไม่มีคำว่ามันสำปะหลังล้นตลาดไม่มีคำว่ามันสำปะหลังราคาตกต่ำ
อืม อืมมัน
แต่เราบริหารดีๆ
มันต้องบริหารให้ดีแต่ว่ามันมันมันง่ายขึ้นเพราะมันไม่เสียไม่เสียง่าย
ไม่เสีย
ไม่เสียง่าย
ใช่ครับ
ทีนี้จะให้เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ได้ภาพที่ครบเนี่ยพอออกจากโรงงานเนี่ย ไปส่งออกกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่ท่านเล่ายุโรปที่ท่านเล่าอะไรพวกเนี้ย
เมื่อตอนที่ผมทำงานใหม่ๆกับมันสำปะหลังเนี่ย
ครับ
เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนเราส่งออก ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิต
ของผลผลิตของเรา
ของเรา ทุกวันนี้เนี่ยเรา มีการใช้ภายในประเทศมากขึ้น
อืม
ก็จะจะใช้ภายในประเทศทุกวันนี้ประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมเอาเพราะเพราะอุตสาหกรรมของเรามีปศุสัตว์มีอะไรด้วยฮะ
ส่งออกหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าหากว่าผลผลิตเราสามารถที่จะเพิ่มมากขึ้นเนี่ย
แล้วคนคนของเราก็เยอะขึ้น อืม
ก็จะเกิดอุตสาหกรรมมากขึ้นในที่สุดอาจจะใช้ภายในประเทศแล้วส่งออกในรูปของผลิตภัณฑ์อื่น ที่เราจำไม่ได้เป็นมันสำปะหลังทุกวันนี้เราก็ส่งอย่างผงชูรสนี่เราส่งออกในคนไม่รู้มันสำปะหลัง
อ๋อผงชูรสมีรามันสำปะหลังด้วยเหรอ
นั่นมันสำปะหลังนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าก็ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะบางส่วนก็ทำจากกากน้ำตาลได้
คือมันสำปะหลังนี่มันเพอเพอแปลงสภาพแล้วมันไปผสมกับอย่างอื่น
ไม่ต้องเลยอย่างทำผงชูรสนี่แทบไม่ต้องผสมอย่างอื่นเท่าไหร่
อืม
เป็นเป็นมันสำปะหลังเกือบเก้าสิบกว่าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
อ๋อนี่ผมนี่ความรู้ใหม่ผมนะเนี่ยผมไม่รู้หรอกเออ
แต่ว่ามันมีกรรมวิธีในการทำ
ฮะเพราะฉะนั้นมันก็มันก็สามารถตกผลึกเป็นหลายอย่างได้
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ที่ส่งออกเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นอาหารสัตว์หรือไงฮะ
ทุกวันนี้ที่เราส่งออก ตัวหลักก็คือแป้งมันนะซึ่งซึ่งไปอุตสาหกรรมหลากหลายก็จะ
อืมอืม อ๋อโอเค
ด้านกระดาษเป็นหลักนะด้านอาหาร
กระดาษอาหาร
อาหารนะครับ
อืม อาหารเนี่ยผมรู้ตอนนี้ผมทักท่านตอนแรกกระดาษนี่ผมก็เออ เออใช่นะมันก็คือแป้งเหมือนกัน
กระดาษเนี่ยใช้ใช้ใช้เยอะใช้ใช้เยอะมาก
อืมอืม
คือในในโลกเนี่ยแป้งมันไอ้แป้งทุกอย่างเนี่ย
อืม
ตัวที่ใช้มากที่สุดคือทำน้ำตาล
อืม
ทำสารความหวานที่ทดแทนน้ำตาล
อืมอืมอืม
ตัวที่รองลงมาคือกระดาษ
อืม
นะตอนนี้เรื่องอาหารนี่เพิ่มไปเยอะ
อืม
นะเพราะคนรู้จักวิธีใช้เนี่ยก็ไปไปใช้กันในทุกอย่างในอย่างมาม่าที่เป็นอาหารที่ทุกคนรู้จักเนี่ย
อืม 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 อืม
มีมีมันอยู่มีแป้งมันอยู่นั่นนะ
อืม
แต่ก็ก็ก็ยังต้องใช้อยู่
นี่ คือคือคนอย่างที่ท่านบอกไงคนไปเห็นปลายทางแล้ว
ครับ
บางทีนึกไม่ออก
แล้วถ้าจะทำให้ มาม่าใช้มันสำปะหลังล้วนจริงๆก็ทำได้เนี่ยเพียงแต่ว่ารสชาติมันก็จะต่างจากไอ้ไอ้มาม่าจากไอ้แป้งข้าวสาลีผสมกับแป้งมัน
อืม อืม ไม่ไม่ ผมว่าถ้า
เนี่ย
หมูเห็ดเป็ดไก่กินได้เราก็กินได้
อันนี้ทุกวันนี้ที่เราส่งออกในในสามสิบปีที่เราส่งออกมากเนี่ยไปที่จีนเนี่ย
ฮะ อืม อืม
ไอ้มันมันแห้งมันเส้นเนี่ยนะครับ
ฮะ
เขาเอาไปทำ แอลกอฮอล์
อ่าอันนี้อันนี้มีมิติใหม่เหมือนกัน
แล้วจากแอลกอฮอล์เขาก็ไปทำเป็นพวกเคมีภัณฑ์ชีวภาพ เยอะแยะเลยครับ
อือฮึ
ซึ่งซึ่งใช้ทดแทนในไอ้ไอ้เคมีภัณฑ์ที่มาจากไอ้น้ำมัน
อืม เออ
เดี๋ยวนี้
เห็นเขาบอกบราซิลก็ทำใช่ไหมฮะ เอาบราซิลใช้บราซิลไม่ได้ใช้มันใช่ไหม
บราซิลบราซิลเขาทำมันสำปะหลังเหมือนกัน
แก๊สโซฮอล์
แก๊สโซฮอล์เขาจะทำจากน้ำอ้อย
น้ำอ้อยอ๋อ
นะก็ทำจากน้ำอ้อยเป็นหลักแต่ว่า
อ่า
บราซิลเองก็เป็นผู้ ปลูกมันเยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่งออกแป้งเหมือนกันในในในภูมิภาค ของอเมริกา
อเมริกาใต้
นะแต่ว่าทุกวันนี้ก็
ฮะ
ลดลดลงไปก็เป็นเน้นเรื่องเรื่องอ้อยมากกว่านะก็เป็นก็เป็นผู้นำในด้านอ้อย
โอเค เขาไปไปเรื่องพลังงาน
ครับ
ซะด้วย
พลังงานส่วนหนึ่งพลังงานส่วนหนึ่ง
แล้วก็อาหารส่วนหนึ่ง
น้ำตาลก็เป็นเป็นผู้ผลิตรายใหญ่เป็นผู้ส่งออกรายใหญ่นะ
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับได้ฟังจากท่านนายกสมาคมการค้าน้ำมันสำปะหลังนะครับคุณเสรีเด่นวรลักษณ์ได้เล่าให้เราฟังแล้วท่านผู้ชมที่ไม่รู้จักมันสำปะหลังเนี่ยกินกินอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับมีส่วนสำคัญมีมันสำปะหลังมีส่วนสำคัญอย่างเยอะแล้วก็อีกหน่อยอาจจะเป็นพืชพลังงานเป็นอะไรด้วยเดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณเสรีต่อครับในเรื่องของภาพรวมทั้งหมดการราคาแล้วก็สถานภาพตอนนี้นะครับและท่านในฐานะนายกสมาคมเนี่ยคิดว่ามันมีประเด็นปัญหาอะไรที่เราจะร่วมกันช่วยกันแก้ไขได้เดี๋ยวช่วงหน้าคุยครับผมยังอยู่กับท่านนายกสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยคุณเสรีเด่นวรลักษณ์ คุณเสรีครับผมเห็นมีหลายสมาคมเหมือนกันใช่ไหม มีสมาคมแป้งมัน
คือเดิมทีเนี่ยมี วงการมันก็จะมีสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยอยู่สมาคมเดียว
อืมอืม
เราสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยนี่ปีหน้าเราจะฉลองครบรอบ สี่สิบแปด ปี
อืม
แล้วก็ทำงานด้านมันสำปะหลังมาตลอด
ฮะ
อันนี้ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมี ทาง โรงงานมันเส้นมันเม็ดที่ชลบุรี
อืม
นะเขาก็เขาก็รวมกลุ่มกันจะตั้งเป็นสมาคมโรงงานคือ
อืมอืม
คือเขาเขาขอดูแลด้านไอ้การผลิตเขาก็ตั้งขึ้นมาพอตั้งขึ้นมาปั๊บบ้านเรานโยบายของการส่งเสริมสมาคมการค้ามันไม่มีอะไรจะไปควบคุมนะ
ฮะ ครับ อืมอืม
พอตั้งขึ้นมาก็อยากจะมีกิจกรรมก็
อืม
ก็ทำทุกอย่างที่เราทำเหมือนกันนะแต่ว่าเราก็ร่วมกันนะทำงานได้ดี
อืมอืม ฮะ ก็รู้จักกันหมดนะฮะ
ก็รู้จักก็ทำมาด้วยกันนะผมผมจับมาทำมาด้วยกัน
ฮะ ครับ
แล้วจากนั้นก็จะมีสมาคมมีกลุ่มโรงงานแป้งมันเขาก็จะรวมตัวกัน
อืม
บอกว่าโรงงานแป้งมันก็จะรวมตัวกันสร้าง
อืมอืม
สร้างสมาคมขึ้นมาแล้วก็เราก็เห็นเราก็ส่งเสริมนะแต่ทุกวันนี้สมาคมแป้งเขาก็จะทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับการค้าแป้งมันในตลาดโลกซึ่งเราก็
อืม อืม อืม
อะไรที่เขาทำเราเราก็ต้องเสริมก็เสริมไม่ต้องเสริมเราก็ไม่ไปไม่ไปทำสอน
ก็ถือว่าไปด้วยกัน
แล้วก็ เร็วๆนี้ก็จะมีที่ สมาคมที่อีสานเนี่ยเขาก็จะรวมกันนะพวกผู้ผลิตก็รวมกันตั้งอีกสมาคมนี่
ครับ อืม
ทุกวันนี้ที่ active อยู่ก็มีสี่สมาคม
อืม
ซึ่งเวลาเราทำงานอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆเราก็จะรวมกันเป็นทีมสี่สมาคม
อืมอืมก็ดีฮะ
นะครับ
เอ้ยพอพูดถึงการแต่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะกลับมาสมาคมอีกนิดหนึ่งว่าพอพูดถึงการผลิตในเทคโนโลยีมันไม่ยากใช่ไหม
เทคโนโลยีทำมันเส้นนี่ง่ายนิดเดียว
ฮะ
นะก็คือมีอะไรก็แล้วแต่ที่มันหั่นให้เป็นชิ้นนะแล้วก็ เวลาตากก็ตากให้มันแห้ง
ฮะ
แล้วก็เก็บเนี่ยอันนี้ใช้ได้แล้วแต่ถ้าสะอาดแล้วไม่มีอะไรปนเนี่ยคุณก็ได้ราคาดีแล้ว
ต้นทุนก็ไม่ได้สูงมากสิทั้งนั้น
ต่ำต่ำต้นทุนในการแปรรูปนี้ไม่ไม่มา
พอพอออกมาขายสามบาทเนี่ยมันก็ถึง
เอ่อสามบาทนี่คือหัวมันสดนะ
หัวมันสดอ่า
หัวมันสด นะถ้ามาแปลเป็นมันเส้นอย่างทุกวันนี้ก็กิโลกรัมละเจ็ดบาท
แปลแล้ว เจ็ดบาท
นะ
แล้วส่งออก
ส่งออกนี่
แล้วแต่
วันนี้ราคาส่งออกก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบห้าเหรียญ
อืม
ก็สูงก็สูง
สูง
แต่เหตุผลที่สูงเพราะว่า
อืม
ปีนี้บังเอิญหัวมันเราน้อย
อืม
แล้วก็ ช่วงนี้เพิ่งเพิ่งหมดหน้าฝน
อืม
มันเส้นเพิ่งเริ่มทำมันเส้นยังมีน้อยอยู่
อืม อืม
นะความต้องการมีสูงก็ราคาสูง
เราเป็นคนกำหนดราคาไหมครับในเมื่อเราเป็นเราเป็นเบอร์หนึ่งของโลกใช่ไหมมันสำปะหลังเนี่ย
เราเป็นผู้ส่งออกเบอร์หนึ่ง
ผู้ส่งออกของเบอร์หนึ่งของโลก
เบอร์หนึ่งของโลก
ไม่ใช่ผู้ปลูกผู้ปลูกมันมี
ผู้ปลูกมีประเทศอื่นใหญ่กว่าไนจีเรียนี่ใหญ่กว่าเราเยอะเราปลูก
อ๋อเหรอฮะไนจีเรีย
เราปลูกปีละยี่สิบกว่าล้านตันไนจีเรียปลูกปีละห้าสิบกว่าล้านตัน
ครับ อืม
แต่เขากิน คนก็กินกินเป็นอาหารหมดไปในประเทศไม่ไม่ยังไม่มีการส่งออก
อ๋อ อ๋อ
นะบราซิลก็ปลูกมากกว่าเรา
ครับ แต่ของเรานี่ส่งออกอันดับหนึ่ง
บาง เราส่งออกเราส่งออกเป็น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 ส่วนใหญ่ว่าเราเป็นผู้ส่งออกอันดับหนึ่ง
ครับ
นะอันดับสองนี่เวียดนามแต่ว่าปริมาณการส่งออกนี่น้อยกว่าเราเยอะ
ของเราทั้งหมดกี่ล้านตันนะครับ
เรา
ผลิตแล้วก็ส่งออก
ใน เอ่อมันเส้นในปีนี้เราส่งออกห้าล้านตัน
ครับ
นะแป้งมันเราส่งออกสามล้านห้า
อืม
นะก็ก็นี่ก็ก็โดยโดยคร่าวๆก็จะเป็นเนี่ยเป็นเป็นประมาณนี้
อืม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  ก็แสดงว่าเรากำหนดราคา ผมพูดอย่างนี้ได้ป่ะ
เอ่อมันสำปะหลังนี่เรากำหนดราคาได้ตลอด ราคาอยู่ที่เรา
ฮะ ราคาอยู่ที่เรา
อยู่ที่อยู่ที่คนไทยนี่แหละครับอยู่ที่คนไทย
อยู่ที่คนไทยอันนี้ก็น่าภาคภูมิใจนะ
ครับ
เราต้องไปต่อสู้กับคนอื่นในพืชเศรษฐกิจอื่นๆอีกเยอะเลย
เอ่อเวียดนามนี่เป็นเป็นเบอร์สอง
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้แข่งกันรุนแรงแต่เวียดนามเวลาเขาจะเสนอราคาขายเขาก็จะเช็คราคาเมืองไทยแล้วก็ไปเสนอ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องมันสำปะหลังนี่ทั้งหมดนี่อยู่ที่ชาวไร่มันเป็นคนกำหนดราคาแล้วพวกเราก็ราคาชาวไร่เนี่ยกำหนดราคาแล้วก็
ก็บวกเข้าไป
ขายต่อ
แต่ทางยุโรปเขาก็ happy กับราคานี้หรือหรือประเทศอื่น
เอ่อทุกวันนี้ยุโรป นำเข้าจากเรา
ๆน้อย
น้อยมาก น้อยมากเพราะว่า
อืม
พอยุโรป ที่ผมเล่าให้ท่านฟังตอนแรกว่า
อืมอืม
เขาขาด ธัญพืชแล้วต้องต้องมานำเข้าจากเราเนี่ย
อืม ครับ
ขณะนั้นก็มีเพียงเจ็ดประเทศ
อืม
แล้วก็ปลูกไม่พอที่จะบริโภคก็ต้องนำเข้า
ครับ อืม
ตัวนี้ยุโรปเปลี่ยนเป็นสหภาพยุโรป
อืม
มียี่สิบห้าประเทศ เขาเป็นผู้ส่งออก เขามีของเหลือ นะ
<laughs>
ก็ เราเราจะส่งไปขายก็ในปีที่ ภาวะอากาศผิดปกติแล้วเขา
อืม
เขาขาดแคลนเราก็ส่งไป
อืม
ปีปกตินี่เราก็จะไม่ส่งแล้วครับยุโรป
อืม
เราก็จะส่งประเทศอื่นที่อะไรให้ <coughs> โทษนะให้ราคาที่ดีกว่า
เพราะฉะนั้นราราราคาตรงนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นเลย ดูสบายสบาย
มันสำปะหลังถ้าเกิด บริหารกันอย่างที่ผมเรียนในพื้นฐานแล้วแล้วเกษตรกร
อย่างที่ที่เป็นอยู่ตอนนี้ถือว่าบริหารดี
อ่าก็ก็ถ้าเกษตรกรเขายังคุมเกณฑ์อยู่เนี่ยก็เกษตรกรเป็นคนกำหนดราคาอยู่แล้ว
ฮะ ฮะ อืม มันถึงไม่มีปัญหาในเชิง
ก็ก็ไม่ควรจะมีปัญหา
มันน่าจะเป็นโมเดลสำหรับเกษตรสินค้าเกษตรอื่นๆได้ไหม
เอ่อตัวอื่นเนี่ยจะยากกว่าอย่างที่ผมเรียนคือ
ครับ
มันสำปะหลังเนี่ยเราก็ชาวไร่ก็กำหนดราคาได้เพราะว่าถ้าราคาไม่พอใจท่านก็ปล่อยไว้ในดินไม่ขุดมัน
ทรัพย์ในดิน
แล้วมันมันน้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อืมอืมอืม ฮะ
แต่ว่าพืชตัวอื่นเนี่ยมันมีฤดูการเก็บเกี่ยว
อืมอืม
แล้วถ้าเก็บเกี่ยวขึ้นมาเนี่ย ถ้าไม่ขายที่จริงไม่ต้องขายนะอย่างข้าวเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าปีไหนราคามันตกต่ำเนี่ย
อืม
ถ้าเราบริหารดีๆเราก็ ที่ที่เก็บบ้านเราเหลือเฟือเลย
ใช่ใช่
นะก็เก็บก็เปลือกมันทำให้มันแห้งแล้วเก็บ
อืม
นะแล้วก็ราคาดีเมื่อไหร่ก็ขาย
อืม
นะก็เหมือนกันนะ
ซึ่งก็อยู่ที่การบริหารเช่นกัน
ก็เหมือนกันแต่ว่าน่าจะยากกว่าหน่อยเพราะว่ามันจะต้องมีการจัดเก็บนะมีระบบการเงินเข้ามาเกี่ยว
ฮะ
นะมันสำปะหลังยังง่ายหน่อยมัน
ชาวนารายย่อยเยอะกว่าชาวนาชาวไร่มันไหมฮะ
เออมากกว่ามากกว่า
เยอะกว่ามาก
ชาวไร่มันนี่ประมาณสักสี่แสนครอบครัว นะ
อืม
ชาวนานี่น่าจะน่าจะน่าจะเป็นล้าน
ใช่เขาเป็นล้านเป็นล้าน เป็นล้านเป็นล้าน
นะครับ
แต่ว่าของท่านของท่านเองเนี่ยโรงงาน ที่ท่านบอกก็มีกลุ่มสมาคมอย่างนี้ มันก็อยู่ตัวมันมันที่ผมจะถามก็เมื่อกี้ถามนอกรอบแล้วอยากจะรู้จริงๆก็คือว่า มันเข้าออกยากไหมธุรกิจเนี่ย
เอ่อทุกวันนี้เนี่ยมันเหมือน
ผมเกิดท่านผู้ชมบอกอุ้ยราคาดีอย่าเข้ามาอย่างเงี้ย
มันเหมือนกับทุกธุรกิจนะคือ
อืม
กำลังผลิตเราเนี่ยมากกว่า ไอ้ผลผลิตของหัวมัน
ความต้องการ อืม
นะเพราะฉะนั้นถามว่าเข้ามาง่ายไหมเข้ามาง่ายครับเพราะไม่มีข้อจำกัด ใครจะสร้างโรงงานพรุ่งนี้คุณก็ไป นะมีที่คุณก็มีเงินก็สร้างขึ้นมาได้
อืมอืม
นะแต่ว่าบริหารจัดการยังไงให้มันโรงงานมันอยู่ได้
แต่วัตถุดิบ
นะ
อืม
โรงงาน เอ่อ รามมันเส้นนี่ไม่เป็นไรเพราะเป็นธุรกิจครัวเรือนถ้าถ้าไม่มี
ครับ
ไม่มีอะไรทำเนี่ย
อืม
นะถ้ามีมีเป็น ที่ที่ใช้ตากไม่ตากมันเส้นก็อาจจะตากข้าวโพดอาจจะตากข้าวเปลือกก็ก็ตรงนั้นคงไม่ใช่ปัญหาใหญ่
อืมอืม อืม
แต่โรงงานแป้งมันทุกวันนี้เนี่ยจะสร้างโรงงานหนึ่งขึ้นมามันก็ต้อง ต้องใช้ทุน สี่ห้าร้อยล้าน
คือแป้งมันนี่เป็นโรงงานใหญ่ละ
สี่ห้าร้อยล้านบาทถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะใช้กำลังผลิตในระดับประมาณ
อืม
หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
มันก็คงจะอาจจะมีปัญหาเรื่อง
อืม
ขาดทุนแล้วก็ไม่มีเงินจะส่งดอกเบี้ยแบงก์ก็ได้นะครับ
อืม อืมอืม
แล้วถ้าเป็นโรงงานที่แปรรูป มีเทคโนโลยีสูงขึ้น
อืม
การลงทุนก็สูงขึ้น
อืม
แต่อย่างทำโรงงานเอทานอลเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องลงทุนโรงงานหนึ่งก็หลายพันล้านเนี่ย
ตอนนั้นเห็นตั้งกันเยอะเลย
ตอนนี้ก็เยอะ
ตอนนี้ก็เยอะ
ตอนนี้ยังเยอะอยู่
แล้วมันจะขัดกันไหมท่านในในอนาคตเนี่ยท่านปลูกมันทำอาหารสัตว์อาหารคนอีกหน่อยมันจะมาแย่งไหมที่เขาบอกมันจะแย่งที่ปลูกที่ ไม่เป็นอาหารแล้วจะมาเป็นพลังงาน
คือ ตัวหลักเนี่ยถ้าตามแผนที่ที่เราคนเราในในอุตสาหกรรมมองไว้ก็คือว่า โรงงานเอทานอลขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันควรจะไปรับกับผลผลิตที่เราเพิ่มขึ้นเพราะเทคโนโลยีเนี่ยทุกวันนี้เรา
อืม
ผลผลิตเฉลี่ยทั่วประเทศเนี่ยมันมันไม่ถึงสี่ตันต่อไร่
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่คนที่ปลูกเก่งก็ปลูกกันแปดตันต่อไร่มาตั้งสิบกว่ายี่สิบปี
อย่างที่ท่านบอกฮะ
นะแต่ทำยังไงให้มันทั่วประเทศมันขึ้นมาเป็นระดับไม่ต้องแปดตันหกตันนี่
อืม
มันก็จะมีของพอให้โรงงานเอทานอลนี่ทำงานได้เต็มที่
อืมอืม
นะแต่ทุกวันนี้ปัญหาเอทานอลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องวัตถุดิบอย่างเดียวนะ
อืม
ปัญหาคือตลาดมันยังมันไม่ได้โตอย่างที่รัฐบาลวาดภาพไว้ตอนที่โรงงานไปขออนุญาต
ราคามันก็ไม่ได้อย่างนั้น
ราคาจริงๆในรูปของเอทานอลเนี่ย มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ในแง่ของมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันไม่ดีอยู่แล้ว
อืมอืม
นะเพราะถ้าถ้าเอาต้นทุนในการทำเนี่ยเอทานอลยังไงก็ไม่คุ้มทุน
ยังไงก็แพงกว่าน้ำมัน
เราทำอาหารทำอะไรก็ดีกว่าอยู่แล้ว
อืมอืม
นะแต่ว่ามาทำพลังงานเนี่ยมันเป็นเรื่องของ นโยบาย ความมั่นคงทางพลังงานนะในเรื่องของพลังงานทดแทนเพราะทุกประเทศที่ใช้เอทานอลมามาผสมในแก๊สโซฮอล์เนี่ยรัฐจะต้อง
ใช่ฮะ
สนับสนุนในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง
อืม
ของเราก็ใช้กองทุนน้ำมัน
อืมอืมใช่
นะมาสนับสนุนอยู่ไม่งั้นก็ไม่ก็อยู่ไม่ได้
อืมแต่ว่าถ้าเขาคิดถึงอนาคตมันก็มันก็ไปได้
ครับ
มันก็ไปได้แล้วก็มาจริงๆแล้วมันก็จะไม่ไปแย่งกับอาหารตลาดอาหาร
เออไม่ถ้าวางแผนดีๆไม่แย่งไม่แย่ง
เพราะอย่างที่ท่านว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดเพิ่มผลผลิต
เราต้องเพิ่มผลผลิตแต่โรงงานที่ทำเอทานอลเนี่ย ควรจะเหมือนกับโรงงานน้ำตาลที่ทุกวันนี้ก็ทำอยู่ก็คือมีแผนกไร่ไปส่งเสริมให้
อืม
ชาวบ้านเนี่ยในขยายการการเพาะปลูกแล้วก็เทคโนโลยีในการเพิ่มผลผลิตเนี่ยไปไปให้กับ
ปลูก
ชาวไร่ที่ที่จะส่งให้เขา
อืม
เนี่ยเพื่อให้เขามีผลผลิตพอที่จะทำงานได้ทั้งปี
อืม โอ้ยอย่างนี้เป็นนายกสมาคมนี้ก็สบายไม่มีไม่มีอะไรท้าทายเลยอะไรคือความท้าทายของ ธุรกิจมันสำปะหลัง
จริงๆผมมาเป็นนายกสมาคมครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
ฮะ
แต่ครั้งนี้จะเห็นว่าผมเป็นข่าวน้อยมากเพราะมันไม่ค่อยมีเรื่องให้ให้เป็นข่าวนะแต่ว่าเราก็ทำ